You are listening to Geek Forever podcast. Open your world with technology. This is Geek Daily.
สวัสดีครับ ผมดนทราดนจากดดนบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับรายการที่จะมาอัปเดตเรื่องราวของเทคโนโลยีเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Daily นะครับสำหรับใน EP นี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคยนะครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาโดยตรงนะครับต้องบอกว่าเรียกได้ว่าถือเป็นการเลือกตั้งที่มีความขัดแย้งครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในสหรัฐเลยก็ว่าได้นะครับกระบวนการลงคะแนนที่สิ้นสุดลงในตอนเย็นของวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมาและเนื่องด้วยการระบาดของไวรัสโควิด -19 เนี่ยก็ได้ทำให้ประชาชนจำนวนมากเนี่ยหลีกเลี่ยงการลงคะแนนเสียงด้วยตัวเองนะครับและหลายคนเนี่ยได้ใช้การโหวตทางไปรษณีย์เป็นครั้งแรกและสืบเนื่องจากการคาดการณ์ว่าจะมีการลงคะแนนเสียงทางไปรษณีย์มากกว่า 50 ล้านใบ เจ้าหน้าที่การเลือกตั้งทั่วสหรัฐเนี่ยก็ได้เตรียมพร้อมสำหรับการจัดการกับบัตรเลือกตั้งจำนวนมหาศาลเหล่านี้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าด้วยการเลือกตั้งที่มาผ่านไปรษณีย์นี้ทำให้นักการเมืองบางคนเนี่ยก็ตั้งข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับความปลอดภัยของกระบวนการลงคะแนนเสียงทางไปรษณีย์นะครับ และทำให้งานในการนับบัตรลงคะแนนทางไปรษณีย์เนี่ยทำได้ยากขึ้นนะครับโดยได้มีการฟ้องร้องจำนวนมากและมีการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบเกี่ยวกับวิธีการตรวจสอบบัตรลงคะแนนทางไปรษณีย์อีกด้วยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าบริการไปรษณีย์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่สามารถส่งบัตรลงคะแนนได้ตรงเวลาโดยที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยแทบจะไม่มีความผิดอะไรเลยด้วยซ้ำแล้วมันจะยังคงนับบัตรลงคะแนนเหล่านี้หรือไม่บัตรลงคะแนนที่เรียกว่าบัตรเปล่าที่ได้รับโดยไม่มีซองจดหมายเนื่องจากความผิดพลาดของมนุษย์จะถูกตัดสิทธิ์มันหรือไม่จะเกิดอะไรขึ้นนะครับหากลายเซ็นถูกตัดสินว่าไม่ตรงกับข้อมูลที่ลงทะเบียนของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและบัตรลงคะแนนเหล่านั้นเนี่ยจะถูกตัดสิทธิ์หรือไม่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยจะได้รับโอกาสในการให้แก้ไขหรือทิ้งบัตรลงคะแนนลงไปในถังขยะเลยนั่นเป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับแน่นอนว่าไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าทั้งหมดนี้จะออกมาอย่างไรหรือผลการเลือกตั้งเนี่ยจะประกาศอย่างเป็นทางการเมื่อใดแต่มีสิ่งหนึ่งในกระบวนการนี้นะครับที่สร้างมาเพื่อป้องกันการฉ้อโกงผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะไม่มีการนับบัตรลงคะแนนทางไปรษณีย์เว้นแต่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยจะได้รับการตรวจสอบก่อน และเพื่อให้แน่ใจว่าบัตรลงคะแนนแต่ละใบเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายนะครับวิธีการตรวจสอบที่พบบ่อยที่สุดซึ่งใช้โดย 33 รัฐในอเมริกาก็คือการจับคู่ลายเซ็นโดยลายเซ็นแต่ละใบบนซองบัตรเลือกตั้งด้านนอกเนี่ยจะถูกเปรียบเทียบกับลายเซ็นจากฐานข้อมูลการลงทะเบียนผู้มีสิทธิเลือกตั้งอย่างเป็นทางการเพื่อทำการตรวจสอบความถูกต้องเจ้าหน้าที่การเลือกตั้งและคนงานทั่วประเทศเนี่ยจะหมกตัวอยู่ในห้องที่มีความปลอดภัยสูงและพวกเขาจะเริ่มกระบวนการวิเคราะห์ลายเซ็นทุกใบในบัตรลงคะแนนทางไปรษณีย์ด้วยความยากลำบากซึ่งเมื่อเห็นว่าลายเซ็นไม่ตรงกันเนี่ยก็จะไม่นับบัตรลงคะแนนนั้น ซึ่งแน่นอนว่ามันเกิดภาระงานในศูนย์การเลือกตั้งหลายแห่ง ซึ่งอาจจะใช้เวลาหลายวันหรือเป็นสัปดาห์เลยด้วยซ้ำ ซึ่งพรรคการเมืองทั้งสองเนี่ยได้ปรับปรุงกฎหมายและวางแผนที่จะท้าทายกระบวนการนี้ ด้วยความกดดันที่สูงขึ้นกว่าเดิม และทำให้การตัดสินใจด้วยลายเซ็นเนี่ยจะมีความสำคัญมากขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างมาก ในการเลือกตั้งส่วนใหญ่ที่ใช้บัตรลงคะแนนทางไปรษณีย์เนี่ยลายเซ็นทั้งหมดเนี่ยจะถูกตรวจสอบโดยมนุษย์ สิ่งนี้เนี่ยทำให้เกิดปัญหาไม่เพียงแต่เรื่องของเวลาและทรัพยากรที่จำเป็นเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความสามารถของมนุษย์ในการเปรียบเทียบลายเซ็นได้อย่างน่าเชื่อถือ และทำเช่นนั้นอย่างสม่ำเสมอตลอดเวลาแบบแทบจะไม่ได้หยุดพัก แล้วทางอเมริกาเนี่ยจะทำให้ทุกการโหวตทางไปรษณีย์เนี่ยมีค่ามากที่สุดได้อย่างไรนะครับ ต้องบอกว่ามีระบบน่าสนใจอย่างหนึ่งนั่นก็คือ Automated Signature Verification นะครับหรือ ASV เป็นโซลูชันสำหรับการแก้ปัญหานี้นะครับ โชคดีที่ปัจจุบันเนี่ยมีการใช้เทคโนโลยีของ ASV เนี่ยในกระบวนการลงคะแนนทางไปรษณีย์ของหลายรัฐ เพื่อให้การรับรองเนี่ยมีความน่าเชื่อถือว่าการลงคะแนนแต่ละครั้งเนี่ยได้รับการตรวจสอบอย่างเป็นธรรมและทั่วถึงสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้ เมืองและมณฑลขนาดใหญ่บางแห่งในอเมริกาเนี่ยก็กำลังติดตั้งซอฟต์แวร์ ASV จาก Parascript นะครับเพื่อช่วยทีมงานในการตรวจสอบให้ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้อง Parascript ASV เนี่ยใช้เทคโนโลยี AI และ Machine Learning เพื่ออ่านและจับคู่ลายเซ็น โดยทางบริษัทเนี่ยตระหนักดีว่าเทคโนโลยี AI เนี่ยอาจสร้างความกังวลต่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งบางคน ที่มีความหวาดระแวงเรื่องราวเกี่ยวกับ AI นะครับหรือเรื่องราวเกี่ยวกับอคติที่อาจจะถูกตั้งโปรแกรมไว้หรือหุ่นยนต์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ ดังนั้นผู้มีสิทธิเลือกตั้งเนี่ยควรที่จะทราบว่ามีอะไรอยู่ภายใต้เทคโนโลยีเหล่านี้นะครับ ซึ่งแน่นอนวันนี้ผมจะมาทำความเข้าใจนะครับกับกลไกของ Parascript ASV นะครับเทคโนโลยีใหม่ของพวกเขาในการตรวจจับลายเซ็นนั่นเอง ต้องบอกว่าการตรวจสอบลายเซ็นอัตโนมัติเนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ Machine Learning ที่ได้รับการฝึกฝนเกี่ยวกับลายเซ็นนับแสนลายเซ็นนะครับทั้งของแท้และของปลอม เพื่อระบุลักษณะสำคัญของแต่ละลายเซ็นและช่วยให้การวิเคราะห์เนี่ยมีประสิทธิภาพสูงสุดข้อได้เปรียบหลักของการตรวจสอบลายเซ็นอัตโนมัติเกิดจากการแทนที่หรือเพิ่มการตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่ที่มีแนวโน้มที่จะมีความผิดพลาด ความเสี่ยงที่เกิดจากมนุษย์ที่มีความเหนื่อยล้ารวมถึงการฝึกฝนที่ไม่สอดคล้องกัน และระดับความสามารถที่มีความแตกต่างกันของแรงงานแต่ละคน แต่รูปแบบของอัลกอริทึมเดียวกันเนี่ยจะใช้กับการตรวจสอบลายเซ็นทั้งหมด ซอฟต์แวร์ตรวจสอบลายเซ็นที่ทันสมัยที่สุดใช้ประโยชน์จากระบบปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะครับเพื่อเลียนแบบประเภทของการวิเคราะห์ที่มนุษย์ทำมันรวมแนวทางนี้เข้ากับระบบเพื่อเลียนแบบการวิเคราะห์ที่มนุษย์ทำอยู่นั่นเอง โดยซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า Signature Expert นะครับ เป็นการตรวจสอบลายเซ็นอัตโนมัติที่ได้รับรางวัลของ Parascript นะครับ ซึ่งใช้เทคนิค Machine Learning ที่มีความแตกต่างกันเพื่อมอบความแม่นยำในระดับสูงสุดของอุตสาหกรรม ในการตรวจสอบลายเซ็นสำหรับการเลือกตั้งครั้งนี้ ซึ่งเทคโนโลยีดังกล่าวนี้นะครับสามารถที่จะตรวจสอบลายเซ็นได้แม้ว่าจะมีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญ ระหว่างลายเซ็นในบัตรลงคะแนนและลายเซ็นในฐานข้อมูลการลงทะเบียนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ในทางกลับกันเนี่ยยังสามารถระบุลายเซ็นที่ปลอมแปลงได้ แม้ว่าลายเซ็น2ลายเนี่ยจะดูคล้ายกันเมื่อมองด้วยตาเปล่าก็ตาม การตรวจสอบอัตโนมัติจะเสร็จสมบูรณ์โดยใช้อัลกอริทึมการวิเคราะห์ลายเซ็นที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งถูกเรียกว่า Verifier นะครับ ซึ่งการตรวจสอบเหล่านี้เนี่ยใช้วิธีการและหลักการต่างๆ เพื่อยืนยันความถูกต้อง ซึ่งรวมถึงวิธีการแบบองค์รวมที่เลียนแบบพฤติกรรมของมนุษย์ในการตีความลายเซ็น ซึ่งการแยกคุณลักษณะและการเปรียบเทียบ โดยใช้ตัวแทนการเรียนรู้และการตีความบนเทคโนโลยี Neural Network หลายตัว และเทคนิคขั้นสูงอื่นๆ กระบวนการนี้เนี่ยจะช่วยให้สามารถวิเคราะห์ลักษณะลายเซ็นได้อย่างครอบคลุมและชาญฉลาดที่สุด ในขณะที่คำนึงถึงรูปแบบสุ่มที่เกิดขึ้นในลายเซ็นได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดอีกด้วย โดย Parascript เนี่ยได้ทำการพัฒนาวิธีการที่ไม่เหมือนใคร และเป็นการปฏิวัติที่ใกล้เคียงกับวิธีการอ่านและเขียนของมนุษย์ วิธีการนี้ของ Signature Expert และผลิตภัณฑ์ของ Parascript อื่น ๆ ทั้งหมดจะใช้วิธีการพิเศษตามชุดของอักขระที่เป็นรูปแบบ หรือที่เรียกว่า XR Element องค์ประกอบของ XR ก็คือชุดของการเคลื่อนไหวของ 64 อักขระที่สามารถใช้ร่วมกันเพื่อสร้างตัวอักษรทั้งหมดที่ใช้ในการเขียนด้วยลายมือได้นั่นเอง หลังจากขั้นตอนการตรวจสอบด้วย Signature Expert จะมีการให้ค่าความเชื่อมั่นที่ระบุว่าซอฟต์แวร์เนี่ยมีความมั่นใจเพียงใดเกี่ยวกับการจับคู่ระหว่างลายเซ็นที่นำเสนอสำหรับการตรวจสอบลายเซ็นอ้างอิงที่แท้จริง ค่าความเชื่อมั่นสูงเนี่ยบ่งบอกถึงความเป็นไปได้สูงที่ลายเซ็นที่นำเสนอเพื่อการตรวจสอบนั้น เขียนโดยบุคคลเดียวกันกับลายเซ็นอ้างอิงจริง ๆ นั่นเอง แล้วคำถามที่สำคัญก็คือ เทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยถูกพิสูจน์แล้วหรือไม่ ต้องบอกว่าในกรณีของ Parascript เนี่ยคำตอบคือใช่ เทคโนโลยี AI ที่ขับเคลื่อนด้วย Signature Expert ได้รับการพิสูจน์ในอุตสาหกรรมธนาคารมานานกว่าทศวรรษ และได้รับความไว้วางใจในการสร้างผลการลงคะแนนที่เชื่อถือได้ รัฐต่างๆ เช่น โอเรกอน โคโลราโด วอชิงตัน และยูทาห์ใช้เทคโนโลยีดังกล่าวเพื่อให้แน่ใจว่าการเลือกตั้งทุกครั้งเนี่ยจะมีประสิทธิภาพถูกต้องตามกฎหมายและมีความปลอดภัยสูงสุด ซึ่งผู้มีสิทธิเลือกตั้งสามารถมั่นใจได้ว่า Signature Expert เนี่ยถูกใช้เพื่อช่วยเหลือไม่ใช่นำมาแทนที่เจ้าหน้าที่การเลือกตั้ง ดังนั้นจึงไม่ต้องกังวลว่าบอทของ Signature Expert จะแอบทิ้งผลการเลือกตั้งของผู้ลงคะแนนอย่างลับๆ ตัวอย่างเช่น หลังจากเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการปลอมแปลงลายเซ็นทางรัฐโคโลราโดเนี่ยได้ยกเครื่องการตรวจสอบลายเซ็นใหม่ทั้งหมด และขณะนี้มีกระบวนการที่รวมถึง Parascript ASV เพื่อขุดคุ้ยความพยายามในการฉ้อโกง ที่เมืองเดนเวอร์ที่เป็นพื้นที่ใหญ่ที่สุดในโคโลราโด ตอนนี้การประมวลผลบัตรเลือกตั้งทุกใบเนี่ยผ่านซอฟต์แวร์ของ ASV ซึ่งให้การตรวจสอบอัตโนมัติสำหรับบัตรลงคะแนนจำนวนมาก ซึ่งตอนนี้เหลือเพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่ต้องตรวจสอบโดยแรงงานมนุษย์ ซึ่งกระบวนการนี้เนี่ยประสบความสำเร็จโดยมีอีกหลาย ๆ เทศบาลในโคโลราโดและรัฐอื่น ๆ เนี่ยนำมาประยุกต์ใช้เช่นเดียวกัน ต้องบอกว่าไม่ว่าผู้สมัครคนใดจะชนะการเลือกตั้งปี 2020 ครั้งนี้ กระบวนการลงคะแนนเนี่ยจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเทคโนโลยี AI ของ Parascript เนี่ยจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ในการต่อสู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุด เพื่อให้การเลือกตั้งเนี่ยปลอดภัยจากการฉ้อโกงนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าหากทุกๆคะแนนทางไปรษณีย์ในปีนี้เนี่ยในเขตที่มีการใช้ซอฟต์แวร์ของ Parascript ASV ผู้ลงคะแนนทุกคนเนี่ยสามารถสบายใจได้ เพราะบัตรลงคะแนนทุกใบเนี่ยล้วนได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด เพื่อให้แน่ใจว่าคะแนนของผู้ลงคะแนนทุกคนเนี่ยจะไม่เสียค่าเปล่าๆอย่างแน่นอนนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของเทคโนโลยีกับการเลือกตั้งของอเมริกาในวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวเทคโนโลยีเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับที่ผมจะมาเล่าให้ฟังผ่านรายการ Geek Daily สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งนั่นก็คือในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านในทุกๆวันอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ